สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะกับ สวัสดีปีใหม่ของเมืองไทยครับผมก็คือวันสงกรานต์นะครับวันนี้ตรงกับวันที่14เมษายน2566ตรงกับวันสงกรานต์ของบ้านเรานะครับก็เป็นปีใหม่ของเรานั่นเองนะครับ ในคลิปนี้นะครับเป็นการสรุปดวงชะตาของคนที่เกิดทั้งหมด6ราศีที่เหลืออยู่นะครับก็คือมีราศีมิถุนกรกฎกันย์พิจิกกุมและก็ราศีมีนนะครับประจำวันที่16เมษายนที่จะถึงนี้นะครับเป็นการทำนายดวงชะตาแบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ จงใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปคุยรายละเอียดการฝากไว้นิดหนึ่งนะครับช่องทางการติดต่อดูดวงชะตากับผมหมอกฤษณ์ยังคงเหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเป็นปีใหม่หรือปีเก่าเบอร์โทรศัพท์ 0911451591 หรือจะเป็น ID Line 0911451591 ทุกปัญหามีทางออกเสมอนะครับในช่วงนี้ช่วงสงกรานต์ก็อาจจะไปเที่ยวกันเล่นน้ำสาดน้ำสงกรานต์คลายร้อนกันนะครับก็ถ้ามีเวลามีโอกาสก็อย่าลืมที่จะแวะเข้ามาดูในคลิปนี้นะครับว่าดวงชะตาเราเป็นยังไงบ้างในเรื่องของการเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่นะครับมาเริ่มต้นการกับราศีแรกก็คือราศีมิถุนนะครับหรือคนที่เกิดระหว่างวันที่14มิถุนายนถึงวันที่14กรกฎาคมเรามาดูกันซิว่าในงวดวันที่16เมษายนเนี่ยคนราศีมิถุนเป็นอย่างไรดวงชะตาเป็นอย่างไรมีโชคมีลาภประสบความสำเร็จในเรื่องของการเสี่ยงโชคไหมนะครับชาวราศีมิถุนเนี่ยนะครับต้องเรียนว่าในงวดวันที่16เมษายนนี้เนี่ยดวงชะตามีดวงเกี่ยวพันผูกพันกับกทรถหรือว่าหากเราขับรถไปไหว้พระไปทำบุญตามต่างจังหวัดที่ไหนก็ตามนะครับแล้วมีโอกาสได้ไปไหว้พระได้ไปกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านประจำภาคที่เราอยู่อาศัยก็ลองเสี่ยงโชคได้เลยคนราศีมิถุนมีดวงเล็กๆน้อยๆจากการถูก3ตัวหน้า3ตัวท้ายหรืออาจจะเป็น2ตัวล่างนะครับหรืออาจจะเป็น3ตัวบนก็เป็นไปได้แต่พึงระวังเรื่องของเลขอันด้วยนะครับถามผมว่าคนราศีมิถุนเนี่ยหากแม้นอยากจะไปทำบุญสุนทานกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองก่อนที่จะเสี่ยงโชคในวันที่16ควรทำบุญแบบไหนอย่างไรคนราศีมิถุนทำบุญกับสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้าเด็กพิการหรือจะเป็นมูลนิธิแม่และเด็กก็ได้นะครับรวมถึงการทำบุญบริจาคโรงศพให้กับศพไม่มีญาติหรือจะทำบุญเกี่ยวข้องกับเรื่องของโรงพยาบาลเด็กก็ได้เช่นเดียวกันใครที่เกิดราศีมิถุนหากไม่มีโอกาสเราก็สามารถโอนเงินทำบุญได้เลยนะครับจะส่งผลดลบันดาลให้การเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ในงวดวันที่16เมษายนก็พอจะมีเรื่องราวดีๆอยู่บ้างและถ้าถามผมว่าคนที่เกิดราศีมิถุนเนี่ยควรจะเสี่ยงโชคซื้อหวยกับใครลักษณะแบบไหนที่เป็นดาวคู่มิตรคนราศีมิถุนทำเวลาทำบุญทำทานเสร็จเรียบร้อยหากกรณีเจอผู้หญิงรูปร่างอ้วนท้วมหน่อยนะครับอายุน่าจะประมาณสัก50ปีขึ้นเราสามารถเสี่ยงโชคได้บอกสีผิวไปนะครับผิวเนื้อดำแดงนะครับเป็นคนสูงวัยอายุมากหน่อยเป็นผู้หญิงท้วมนะครับเราสามารถเข้าไปเสี่ยงโชคหรือให้เขาเป็นคนหยิบจับให้ได้เลยสำหรับเลขนำโชคของคนราศีมิถุน มี 32 24 แล้วก็ 82 ครับชอบเลขไหนอย่างไรก็ลองเสี่ยงกันได้เลยนะครับแต่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นประมาณนี้นะครับมาต่อกันกับราศีที่3ก็คือราศีที่2นะครับก็คือราศีกรกฎหรือคนที่เกิดระหว่างวันที่15กรกฎาคมถึงวันที่16สิงหาคมเรามาดูกันซิว่าคนราศีกรกฎเนี่ยนะครับในวันที่16เมษายนเป็นอย่างไรคนราศีกรกฎเรื่องของการเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่งวดวันที่16เมษายนดวงชะตายังไม่เปิดเต็มที่การเสี่ยงโชคซื้อหวยอาจจะยังไม่โอเคสักเท่าไหร่มีเรื่องให้ต้องเจ็บใจด้วยซ้ำไปเกี่ยวเรื่องของคู่ของคนรักเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันไม่ลงรอยกันเลยนะครับมันก็เลยมีผลต่อการเสี่ยงโชคเวลาจิตใจที่เรามันไม่โอเคอ่ะแล้วเวลาจะไปเสี่ยงโชคจะไปซื้อหวยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่มีกำลังใจในการที่จะซื้อหรือมันดึงเรื่องราวดีๆเข้ามาไม่ได้แนะนำนิดนึงนะครับคนที่เกิดในราศีกรกฎในช่วงปักเนี้ยก่อนที่จะซื้อหวยในงวดวันที่16กรณีอยากจะเสี่ยงแนะนำให้ไปทำบุญกราบสักการะบูชาพระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดที่อยู่ใกล้ๆกับแม่น้ำจะส่งผลดลบันดาลในด้านดีอยู่พอสมควรทีเดียวแล้วก็ทำบุญด้วยการปล่อยปลาตามอายุของตัวเองนะครับแต่คนราศีกรกฎแนะนำว่าให้เสี่ยงแต่น้อยเพราะดวงชะตาจริงๆแล้วเนี่ยการเสี่ยงโชคซื้อหวยในงวดวันที่16เมษายนคนราศีกรกฎมีโชคเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับสำหรับเลขนำโชคคนราศีกรกฎถามว่ามีให้ไหมในเมื่อโชคลาภไม่มีอย่างนี้ก็ต้องบอกว่าหากโชคลาภไม่มีการเสี่ยงโชคซื้อหวยไม่ค่อยโอเคก็ขออนุญาตที่จะไม่บอกเลขนำโชคนะครับสำหรับคนราศีกรกฎเป็นประมาณนี้มาต่อกันกับราศีที่3ก็คือราศีกันหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่17กันยายนถึงวันที่16ตุลาคมมาดูกันซิว่าคนราศีกันในช่วงปักนี้ดวงมีโชคมีลาภมาหาบ้างหรือไม่คนราศีกันถือว่าดวงดีพอสมควรทีเดียวมีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภอันเกิดขึ้นจากคนอื่นนำมาหยิบยื่นให้หรือเขาเรียกว่าอยู่ๆมีคนเอาลอตเตอรี่มายัดใส่มือให้เวลาเราไม่อยากจะได้ก็ยัดอยู่นั่นแหละสุดท้ายเราเอากลายเป็นรางวัลก็ได้บางคนอาจจะเป็นรางวัลที่2ที่3ก็สุดแท้แต่ว่าบุญทำกรรมแต่งคนราศีกันในช่วงปักนี้ถือว่าวันที่16เมษายนเนี่ยการเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่มีเรื่องราวดีๆปรากฏเข้ามาครับแต่แนะนำนิดนึงนะครับสำหรับคนราศีกันเวลาจะไปเสี่ยงโชคไปซื้อหวยอย่าทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักคู่ครองหรือคนรอบข้างเพราะว่าเวลาที่เราจะไปซื้อหวยไปเสี่ยงโชคแล้วจิตใจของเรามันไม่แจ่มใสจิตใจของเรามันดูห่อเหี่ยวดูอึมครึมดูเศร้าสร้อยเวลาไปซื้อโชคลาภมันก็มักไม่ค่อยมาใกล้ก็เลยส่งผลให้เวลาจะไปซื้อหวยอย่าทะเลาะเบาะแว้งกันกับทั้งคนรักคนรอบข้างหรือใครก็ตามที่อยู่ใกล้ตัวนะครับเป็นช่วงเวลาที่อารมณ์จะต้องนิ่งอารมณ์ต้องสุขุมเยือกเย็นพอสมควรทีเดียวแล้วการเสี่ยงโชคจึงจะบรรลุผลคนราศีกันแนะนำการสร้างบุญในช่วงสงกรานต์นี้นิดนึงชาวราศีกันทำบุญกับโรงพยาบาลสงฆ์ทำบุญด้วยการบริจาคผ้าห่อศพหรือจะเป็นโรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้หรือจะเป็นการทำบุญบริจาคโลงศพให้กับศพไม่มีญาติก็ได้เช่นเดียวกันถามว่าเลขนำโชคคนราศีกันมีไหม มี 18 29 แล้วก็ 21 ครับคนราศีกันชอบเลขไหนอย่างไรตรงใจหรือไม่ก็ลองเสี่ยงกันดูนะครับ มาต่อกันกับราศีที่ 4 ก็คือราศีพิจิก หรือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 15 ธันวาคมนะครับมาดูซิว่าคนราศีพิจิกงวดวันที่ 16 เมษายนมีโชคไหมจะถูกหวยถูกลอตเตอรี่หรือไม่อย่างไร คนราศีพิจิกดวงการเสี่ยงโชคไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ดูเหมือนจะติดติดขัดขัดทางด้านการเงินเองก็ไม่ค่อยราบรื่นนักอยู่ในช่วงเวลาที่มีเรื่องให้ต้องใช้จ่าย แล้วที่สำคัญการเงินฝืดด้วยนะครับเวลาจะไปหาใคร หยิบยืมใครสถาบันการเงินต่างๆก็ดูเหมือนว่าจะยืดเวลาไปโอกาสที่จะได้ก็ช้าหรือถ้าได้ก็ไม่ได้เป็นไปตามที่เราต้องการหากถามว่าแล้วคนราศีพิจิกอยากจะซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่บ้างสักเล็กสักน้อยเนี่ยควรทำบุญอะไรยังไง ดวงคนราศีพิจิกแนะนำการทำบุญด้วยการไถ่ชีวิตโคกระบือทำบุญด้วยการรักษาศีลห้าให้สมบูรณ์บริบูรณ์โดยเฉพาะข้อมุสานะครับควรที่จะต้องตั้งอยู่ในใจของตัวเองอยู่เสมอนะครับอย่าโกหกพกลมหลอกลวงชาวบ้านชาวช่องเขามันจะกลายเป็นบาปติดตัวของตัวเองไปนะครับคนราศีพิจิกแนะนำการทำบุญตามที่ผมแนะนำมาหรือว่าจะทำบุญด้วยการบริจาคค่าน้ำค่าไฟชำระหนี้สงฆ์ก็ได้รวมถึงการบริจาคหลอดไฟสายไฟเพื่อให้กับวัดวาอารามก็ได้เช่นเดียวกันบุญเหล่านี้จะหนุนนำทำให้คนราศีพิจิกโดดเด่นในเรื่องของการเงินการงานในช่วงหลังวันที่ 16 เมษายนไปแล้วนะครับคนราศีพิจิกงวดวันที่ 16 เมษายน 2566 ตามดวงชะตาไม่ค่อยมีโชคมีลาภแถมยังต้องระมัดระวังเรื่องของการเงินอาจจะมีการสูญเสียหรือมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายเงินด้วยนะครับอีกทั้งคนราศีพิจิกเองพึงต้องระวังเรื่องปัญหาปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งทั้งกับคนรอบข้างรวมถึงเครือญาติหรือคนรักคู่ครองด้วยนะครับดวงเสี่ยงโชคไม่มีเพราะฉะนั้นแนะนำให้หยุดเสี่ยงโชคก่อนสำหรับคนราศีพิจิกนะครับมาต่อกันกับราศีที่ 5 ก็คือราศีกุมหรือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 12 มีนาคมมาดูซิว่าคนราศีกุมงวดวันที่ 16 เมษายนมีโชคไหมชาวราศีกุมเองก็เช่นเดียวกันดวงชะตาการเสี่ยงโชคไม่เปิดกว้างเลยเป็นช่วงเวลาที่การเงินการงานเราดูติดขัดด้วยซ้ำไปพอปีใหม่ไทยผ่านพ้นไปชาวราศีกุมก็ดูเหมือนว่ามีแต่เรื่องกลุ้มๆมีแต่เรื่องยุ่งๆเข้ามาหาโดยเฉพาะเรื่องราวของการเงินช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็พากันท่องเที่ยวขับรถขับราโน่นนี่นั่นแต่พอเปิดงานมาก็ต้องถึงเวลาที่จะต้องหยิบยืมชาวบ้านเขากินอีกแล้วคนราศีกุมแนะนำการทำบุญสุนทานไว้ก่อนดีกว่านะครับอย่าเพิ่งเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเลยทำบุญด้วยการซื้อรถเข็นโดยการบริจาคปัจจัยร่วมบุญนะครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อเองเพราะการเงินเราไม่ค่อยดีทำบุญกับการซื้อเวชภัณฑ์เครื่องมือแพทย์ยารักษาโรคให้กับโรงพยาบาลต่างๆหรือโรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้สุดแท้แต่ว่าเราจะทำแบบไหนอย่างไรรวมถึงโอนเงินทำบุญกับวัดถ้ำกระบอกหรือว่าวัดพระบาทน้ำพุก็ได้เราสะดวกตรงไหนอย่างไรก็ทำได้เลยนะครับคนราศีกุมดวงการเสี่ยงโชคในงวดวันที่ 16 เมษายนยังไม่มีโชคพอๆกับคนราศีพิจิกไม่ควรจะเสี่ยงโชคเพราะบางครั้งมันอาจจะทำให้เรายิ่งลำบากในเรื่องของการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้นเอาไว้รอวันที่ 1 พฤษภาคมค่อยว่ากันอีกทีจะดีที่สุดนะครับ มาต่อกันกับราศีสุดท้ายนะครับก็คือราศีมีนหรือคนที่เกิดระหว่างวันที่13มีนาถึงวันที่12เมษายนผมโพสต์ไว้ในหน้าเพจแต่เผอิญว่าไม่ได้ทำกลายเป็นว่าเอามารวมกันทีเดียวนะครับมาดูซิว่าคนราศีมีนเนี่ยดวงชะตาเนี่ยเป็นอย่างไรโชคลาภการเสี่ยงโชคงวดวันที่16เมษายนมามากน้อยแค่ไหนคนราศีมีนต้องบอกว่าดวงการเสี่ยงโชคถือว่าอยู่ในทิศทางที่ดีนะครับเป็นช่วงเวลาที่ดวงการพนันมันเข้าสิงนะครับต้องบอกว่าเราซื้อหวยซื้อเลขซื้อยังไงมันก็ถูกบางคนอาจจะเป็น3ตัวหน้า3ตัวท้าย2ตัวล่าง2ตัวบนเป็นช่วงเวลาที่ดวงของงานสีเทาๆเข้าจับแต่คนราศีมีนเองพึงต้องระมัดระวังเวลาที่เราอยู่ในกลุ่มงานของข้าราชการหรืออยู่ในกลุ่มงานที่มันเปราะบางเนี่ยพึงต้องระวังเรื่องของตัวเลขการเงินการบัญชีด้วยในบางครั้งบางคราวคราวเคราะห์มาเยือนอาจจะมีการตรวจสอบและมีการตรวจย้อนหลังส่งผลให้เราจะต้องมีอันเป็นไปในระยะยาวๆได้เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับดวงการเงินคนราศีมีนถือว่าเป็นช่วงเวลาที่โชคลาภแวะเวียนมาถึงถามว่าก้อนใหญ่มากน้อยแค่ไหนบางคนเป็นรางวัลที่3บางคนเป็นรางวัลที่5บางคน3ตัวหน้า3ตัวท้าย2ใบ3ใบหรือ5ใบก็สุดแท้แต่ว่าบุญธรรมกำแต่งของใครจะมากน้อยแค่ไหนคนราศีมีนแนะนำการสร้างบุญสร้างกุศลนิดหนึ่งในช่วงปักนี้คือการทำบุญเททองหล่อพระทำบุญถวายสังฆทานด้วยชุดผ้าไตรจีวรหรือจะทำบุญด้วยการบริจาคปัจจัยซื้อเสื่อศาสตร์อาสนะสงฆ์รวมถึงตู้พระไตรปิฎกหรือสร้างธรรมะถวายพระในการที่จะเผยแผ่พระพุทธศาสนาบุญกุศลเหล่านี้จะหนุนนำพาให้คนที่เกิดราศีมีนประสบความสำเร็จทั้งเรื่องของการงานเรื่องของการเงินเรื่องของโชคลาภรวมถึงเรื่องความรักด้วยนะครับแม้ว่าระยะการทำนายจะอยู่ในช่วงแค่วันที่16เมษายนแต่บุญกุศลที่คนราศีมีนทำรับรองได้เลยว่ามันจะตามติดเราไปทุกภพทุกชาติเพราะฉะนั้นแนะนำคนราศีมีนให้ทำบุญสุนทานให้เยอะๆแล้วในงวดวันที่16เมษายนบุญกุศลที่คุณทำจะดลบันดาลส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวังปรารถนาแน่นอนครับสำหรับเลขนำโชคของคนราศีมีนมีดังนี้ครับก็คือ53แล้วก็89มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด2ชุดใครชอบเลขไหนอย่างไรก็ลองเสี่ยงกันดูนะครับอันนี้เป็นดวงชะตาของท่านที่เกิดทั้ง6ราศีประจำวันที่16เมษายน 2566 กับผมหมอกฤษณ์Surelyนะครับก่อนจากกันไปในคลิปนี้ท่านใดที่เที่ยวสงกรานต์เสร็จเรียบร้อยแล้วอยากจะตรวจเช็คดวงชะตาของตัวเองอยากจะเปิดดวงของตัวเองก็ติดต่อสอบถามพูดคุยกันเข้ามาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับหรือในช่วงสงกรานต์เนี่ยนะฮะ หรือจะเป็นในช่วงสงกรานต์เนี่ยผมเองก็ยังคงทำงานตามปกติถามว่าไปเที่ยวไหมไปมาเรียบร้อยแล้วนะฮะไปสรงน้ำพระไปทำบุญในช่วงวันที่13ที่ผ่านมาแล้ววันพรุ่งนี้ก็จะไปทำบุญอีกเพราะมีบุญรวมญาติเขาบอกว่าอย่างนี้นะครับก็เอาบุญทุกอย่างที่ได้กระทำมานำพามาให้กับทุกๆท่านที่ดูในคลิปนี้ที่เข้ามากดเม้นต์กดไลค์กดใช่กดแชร์นะครับ แล้วที่สำคัญที่สุดใครที่มีปัญหาอยากจะตรวจเช็คดวงชะตาก็ติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เอาละครับกับผมหมอกฤษณ์ Surely สรุปดวง6ราศีที่เหลืออยู่ก็คงจะขอยุติลงปลงไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่หลังวันที่16เมษายนไปแล้วสำหรับวันนี้มีความสุขมากๆเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยรับปีใหม่ไทยปีเถาะทุกท่านสวัสดีครับ